สุ่มไก่ตันไม่มีเกลือ 99 เครดิต การันตีผลเสือ ดาบคู่หมัดครบ จะได้จริงไหม ไปดูกันนะครับขั้นแรกเราต้องสมัครสมาชิกก่อน เข้าที่เฟซจะง่ายที่สุดนะครับผม จากนั้นไปเติมเงินกันต่อ กดเติมเครดิต ใครที่เติมไม่เป็นสามารถกดดูตรงนี้ได้นะ โอเค ร้านนี้มีเครดิตได้รหัสจริง แถมเว็บจดทะเบียนพาณิชย์ด้วยนะน้องๆ นี่ไม่มีหลอกแน่นอน โอเคนะครับผม มาสุ่มไก่ตันกันดีกว่า จะได้จริงไหมผลเสือ ดาบคู่ มากดเลยครับผม เรียบร้อยครับ อ่ะ รหัสจะเข้าที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับผม เราไปเข้าเกมดูกัน นี่นะครับผม รหัสผลเสือ มีดาบคู่โอเด้ง แถมหมัดครบด้วย เป็นไงล่ะน้องๆ คุ้มไหมล่ะ แค่ 99 เครดิตเอง ใครอยากสุ่มตาม ลิงก์ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม ร้าน Q Shop บริการกด game pass map ต่างๆ rate 8ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Dimension Shindo Life Anime Fighter Bed War และ map อื่นๆที่สามารถกด gift ของได้ทุก map รวดเร็ว ทันใจ ปลอดภัย แน่นอน และยังมีบริการฟาร์ม map Blox Fruits ราคาถูก หากสนใจ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับ วันนี้ผมจะมาลองใช้ดาบ Dark Blade หรือว่าดาบโยรุในการล่าเจ้าทะเลเนาะนี่ก็ยังเป็นโยรุที่ยังไม่ได้อัปเกรดเหมือนกันนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่ผมทำเป็นดาบเซเบอร์ใช่ไหม เป็นเซเบอร์ V2 นี่ก็เป็นโยรุ V2 เหมือนกัน แล้วก็ยังไม่ได้อัปเกรดเหมือนกันด้วยมาลองดูกันว่า damage ของใครจะแรงกว่านะครับ
Wow.
ไป แรกก็ขอ เรียกเรือกลับมาก่อนแป๊บนี้แล้วก็ไป let's go นะครับผม
Okay.
ดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะใช้เวลานานไหมในการล่าเจ้าทะเล หรือว่าจะแป๊บเดียวเหมือนกัน
Nope.
ขอ AFK ไว้เหมือนเดิมเนาะ ที่เดิมเลยแล้วกัน โอเค แบบนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวตัดไปตอนที่เจ้าทะเลเกิดเลยแล้วกัน โอ้โห รอบนี้เกิดไวมากครับผมในสุดก็เกิดสักที ไป เอ้ย มาเด้ มาเด้ รอบนี้ฉันรู้นะ มาดูที่ skill Z ของโยรุกันนะครับ ปึ๊บ 4,315 นะครับผม แล้วก็ skill X อ่ะ 4,469 ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าจะเบากว่าตัวของเซเบอร์นะครับผม รู้สึกว่าเซเบอร์จะแรงกว่าโยรุมากเลยนะฮะ ปึ๊บ เอาใหม่ เอาใหม่ skill ก็ cooldown พอๆกันครับผม นี่ แล้วก็ปึ๊บแบบนี้ รู้สึกว่าเบากว่าเซเบอร์นะครับผมสำหรับดาบโยรุเนาะ แบบนี้ก็ น่าจะรู้แล้วว่าใช้ดาบอะไรล่าเจ้าทะเลดีนะฮะ ปึ๊บ อุ๊ย เจ็บนะ นี่ครับผม เอาใหม่อีกทีนึง อ่ะ skill Z ปึ๊บ 4,315 นะครับผม skill X 4,469 ของโยรุเหมือนผมจำได้ว่าจะเป็น4เอ้ยไม่ใช่โยรุสิ ของเซเบอร์ผมเหมือนจะจำได้ว่าเป็น 4,000 กว่ากับ 6,000 กว่าใช่ไหม อันนี้ขนาดไม่ได้อัปเกรดเหมือนกันทั้งคู่นะ รู้เลยว่าใครชนะนะครับ ไป let's go ทีนี้สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้เล่นเริ่มต้นบางคนที่แบบอยากล่าเจ้าทะเลแต่ว่าไม่รู้จะใช้ดาบอะไรดีก็นี่เลยครับผม ดาบเซเบอร์ V2 นะครับผมรีวิวให้ดูแล้วเนาะ ว่าดาบไหน แรงกว่ากัน แบบไม่ต้องเติมเอาโยรุก็ได้เนี่ย นี่ เฮ้ย โอ้ยนาน นี่ครับผมนานอยู่นะ เรียบร้อยครับผม ก็ ถือว่าใช้ล่าได้แต่ก็ช้ากว่าตัวของเซเบอร์นะครับอันนี้ขอยืนยันว่าไม่ได้อัปเกรดเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมนี่ดาบิดไม่ได้อัปเกรดแล้วก็ตัวของเซเบอร์ก็ไม่ได้อัปเกรดนะแล้วก็600มาเท่ากันนะครับผมนี่600มานี่ก็600มา ก็ผลเป็นอันสรุปแล้วว่าเซเบอร์แรงกว่านะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะทำแบบอัปเกรดทั้งคู่มารีวิวให้ทุกคนดูอีกหนึ่งครั้งละกันว่า มันยังจะแรงกว่ากันอยู่ไหมหรือว่าโยรุจะแซงมาแรงกว่าตัวของเซเบอร์นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.